สวัสดีจ้า มื้อนี้ Sawloei บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดด้วยจ้ามื้อฟ้าวมีธุระหลายอย่างหลายข้าวก็มา กินฟ้าวๆจ้ะมื้อนี้กินสลาเมะกับขนมปัง แป๊บหนึ่งเลยจ้า สิหั่นสิน่ะมีคนมาขโมย <laughs> ผ่าขนมปังออกครึ่งหนึ่งสิหยิบใส่เลยจ้ามื้อนี้กินรีบๆ Sawloei จะไปวันเกิดหลานเด้อจ้า มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์สด แต่มื้ออื่นพามากินจะได้ไปมื้ออื่นพากินต้มยำปลา มาแซ่บๆกันจ้า อือหือ อือหือ บอก ไม่เงียบเลย บ๊ายบายจ้า เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายคิดฮอดทุกคน จุ๊บๆ